สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประดิษฐ์ แนะแนวคิด การเตรียมสอบคณิตศาสตร์ กพ.ภาค ก เกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ในเรื่องการหาจำนวนวิธีหรือรูปแบบในการทำงานนะครับ สารบัญเรื่องในคลิปนี้ประกอบด้วย การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ในกรณีสิ่งของหลายสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด และเรียงทั้งหมดทุกสิ่ง การนำสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด แต่จะนำบางส่วนมาเรียง และการนำสิ่งของที่แตกต่างกันไม่ทั้งหมดนำมาเรียงกัน ขั้นของการเรียนรู้ ขั้นของการเรียนรู้ในการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่ง และนำมาเรียงทุกสิ่ง ผมจะเสนอการเรียนรู้จากสถานการณ์โจทย์ มีอักษรอยู่สี่ตัวคือ A B C D เราจะนำมาเรียงโดยสลับที่กันทั้งหมดได้กี่แบบ เนื่องจากตัวอักษรมีสี่ตัว ผมจะวางตำแหน่งไว้สี่ตำแหน่ง เริ่มจากซ้ายมือ โดยตำแหน่งแรกนั้น สามารถจะเลือกตัวอักษรตัวใดตัวหนึ่งในสี่ตัวมา เรียกว่าเลือกได้สี่แบบ ตำแหน่งที่สองนั้นก็จะเลือกได้สามแบบ เนื่องจากว่าตัวอักษรถูกเลือกไปแล้วหนึ่งตัว ทำนองเดียวกัน ตำแหน่งที่สามก็จะเลือกได้สองแบบ เนื่องจากมีอักษรเหลือสองตัว และตำแหน่งสุดท้ายจะเลือกได้เพียงหนึ่งแบบ เพราะเหลือตัวอักษรตัวเดียว สังเกตได้ว่าในการเรียงตัวอักษรทั้งหมดสี่ตำแหน่งนี้ จะต้องเรียงทีละตำแหน่ง ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่มีขั้นตอนต่อเนื่องกันจึงจะสำเร็จ หลักการคิดก็คือจะต้องนำวิธีหรือแบบที่เกิดที่ทำให้เกิดความสำเร็จนั้นมาคูณกัน จากสถานการณ์ได้จำนวนแบบทั้งหมดเท่ากับ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ในทางคณิตศาสตร์เขียน สี่ และเครื่องหมายอัศเจรี อ่านว่า สี่ factorial หรือ factorial สี่ แต่มักจะเรียกกันย่อๆว่า สี่ fact ในข้อนี้ผมจึงเขียนคำตอบของจำนวนแบบทั้งหมดก็คือ สี่ fact สรุปได้ว่าถ้าเรานำสิ่งทั้งหมดที่แตกต่างกัน n สิ่งมาเรียงสับเปลี่ยนจะเรียงได้ทั้งหมด n fact แบบหรือ n fact วิธี ถ้าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่ง แต่นำมาเรียงเพียงบางส่วนเท่านั้น ยกตัวอย่างสถานการณ์โจทย์ว่าคำว่า girls ซึ่งมีตัวอักษรอยู่ทั้งหมดห้าตัว แต่เราจะนำอักษรเพียงสามตัวมาเรียงสลับที่กันจะได้ทั้งหมดกี่แบบ ในการทำโจทย์ลักษณะนี้เราต้องกำหนดตำแหน่งสามตำแหน่ง จากนั้นดูที่ตัวอักษรที่กำหนดมามีห้าตัว เพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกทางซ้ายมือ จะมีแบบในการเลือกทั้งหมด ห้าแบบ ตำแหน่งถัดมาก็จะเลือกได้สี่แบบ เนื่องจากตัวอักษรถูกเลือกไปแล้วหนึ่ง ตำแหน่งที่สามก็จะเลือกได้สามแบบ และโดยที่เป็นการทำงานต่อเนื่องกันจึงจะสำเร็จ จำนวนแบบทั้งหมดจึงเท่ากับผลคูณของแต่ละแบบทุกขั้นตอน จะได้เท่ากับห้าคูณสี่คูณสาม ผลลัพธ์เท่ากับหกสิบแบบ ถ้าผมเขียนห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งและหารด้วยสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่ง ทั้งเศษและส่วนจะตัดทอนกันหมด จะมีค่าเท่ากับห้า factorial หารด้วยห้าลบสาม factorial ห้าตัวนี้ก็มาจากจำนวนตัวอักษรที่เราจะนำมาเรียงกันห้าตัว ส่วนห้าลบสามก็จะมาจากจำนวนตัวอักษรทั้งหมด ลบด้วยจำนวนตัวอักษรที่โจทย์กำหนดให้นำมาเรียงสลับกัน สรุปได้ว่าในการนำสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่ง ถ้าเรานำมาเรียงเพียง r สิ่ง จะได้วิธีทั้งหมดเท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact วิธี ถ้ามีของทั้งหมด n สิ่ง แต่แตกต่างกันไม่ทั้งหมด แล้วเราจะนำทั้งหมดมาเรียงกัน ผมยกตัวอย่างสถานการณ์โจทย์ว่าคำว่า bananas มีตัวอักษรทั้งหมดเจ็ดตัว ถ้านำอักษรทั้งหมดมาเรียงสลับที่กันจะได้ทั้งหมดกี่แบบ โดยที่ bananas มีอักษรทั้งหมดเจ็ดตัว แต่มี A ซ้ำกันอยู่สามตัว มี N ซ้ำกันอยู่สองตัว จำนวนแบบทั้งหมดของการเรียงสลับที่กัน จะเท่ากับเจ็ด fact หารด้วยสาม fact คูณกับสอง fact โดยที่เจ็ด fact ตัวนี้มาจากจำนวนแบบของการเรียงตัวอักษรทั้งหมดเจ็ดตัว แต่โดยที่ในการเรียงนั้น A ทั้งสามตัวซ้ำกัน ซึ่งถ้าหากเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม สามารถจะนับการสลับไปมาได้สาม fact แบบ แต่โดยที่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ก็คือ A เหมือนกัน ดังนั้นจึงต้องนำสาม fact ไปหาร ทำนองเดียวกัน โดยที่มี n ซ้ำกันอยู่สองตัว ถ้าเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ที่ติดกัน จะสลับกันไปมาได้สอง fact แต่ยังคงเป็น n กับ n เหมือนกัน จึงต้องนำสอง fact ไปหาร คำตอบที่ได้ก็คือเจ็ด fact เท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งหารด้วยสาม fact คือสามคูณสองคูณหนึ่งและสอง fact คือสองคูณหนึ่งจะมีบางส่วนสามารถตัดทอนกันได้ จะได้คำตอบออกมา สี่ร้อยยี่สิบ แบบ ผมยกสถานการณ์โจทย์ มีหนังสือแบบเรียนทั้งหมด เก้า เล่ม เป็นหนังสือฟิสิกส์เหมือนกัน สาม เล่ม หนังสือเคมีเหมือนกัน สี่ เล่ม หนังสือคณิตศาสตร์เหมือนกัน สอง เล่ม นำมาจัดเรียงกัน ให้หนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกัน จะได้ทั้งหมดกี่แบบ เนื่องจากมีหนังสือทั้งหมด เก้า เล่ม หนังสือเคมี สี่ เล่ม หนังสือฟิสิกส์ สาม เล่ม และหนังสือคณิตศาสตร์ สอง เล่ม จำนวนแบบทั้งหมดในการจัดเรียงก็คือ เก้า fac หารด้วย สี่ fac หารด้วย สาม fac หารด้วย สอง fac โดยที่ เก้า fac นี้มาจากการเรียงสับเปลี่ยนของหนังสือแบบเรียนทั้ง เก้า เล่ม แต่โดยที่มีหนังสือเคมีเหมือนกัน สี่ เล่ม การเรียงสลับกันไปมาของหนังสือเคมีจำนวน สี่ fac แบบนั้นจึงต้องนำไปหารออก และทำนองเดียวกัน หนังสือฟิสิกส์ สาม เล่มที่เหมือนกัน สลับไปมาได้ สาม fac ก็จะต้องนำไปหารออก หนังสือคณิตศาสตร์เช่นเดียวกัน มี สอง เล่มที่เหมือนกัน สลับไปมาเหมือนกัน ก็จะหารด้วย สอง fac คำตอบจึงออกมาเท่ากับ เก้า fac คือ เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง หารด้วย สี่ fac สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง สาม fac สามคูณสองคูณหนึ่ง และ สอง fac สองคูณหนึ่ง มีจำนวนบางตัวที่ตัดทอนกันไป คำตอบซึ่งเกิดจากการคูณหารของตัวเลขที่หลังจากการเสียทหลังจากการตัดทอนก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แบบ คลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปนี้ในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยน แต่เป็นเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม และยังมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์สำหรับการทบทวนอีกหลายคลิป ในการศึกษาขอแนะนำให้เข้า Facebook แล้วพิมพ์ชื่อผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ